ไหนโอนแล้วนะไม่เห็นตังเข้าบัญชีเลย
ใครเขาขับรถวะ ไอ้เหี้ยโคตรปั่น เกิดแล้วไม่ยิงกันหน่อยเหรอ ขออักอีกสักเกมได้ไหม ไล่ฝั่งไหนก่อนน่ะ มีกี่ตัว
เป็นตัวเดียว
หาสโคปแล้วเนี่ย
อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอยู่ในโกดังใช่ไหม
กำแพง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บนโกดัง
หลังคาเหรอ
ใช่ มุมนี้พี่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ข้างล่าง
ข้างล่างนี่
เกือบตายกู
ไม่เห็นเหมือนกันตอนแรกอะแต่พอมันยิงปุ๊บรู้เห็นเลยอะ
มีเก็บเสียง SR
แอลยิงไกลไม่ถนัดเลยวะ
AR ดิ
โดนยิงเข้าแปลกๆว่ะ
มีตัวชิด ตัวชิดนี่นะ ไม่มีสแกนนะครับผม
เดี๋ยวสแกนเองเดี๋ยวสแกนเองเดี๋ยวสแกนเอง 500ยิง
哎呀，我，这里还有一个。
หน้า
อันคานมาหลบหลังคานมาหลบหลัง
在救人，两个，这里还有两个。
พี่นัทมาแล้วพี่
มาแล้วมาแล้ว
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
อ้าวพี่เบิร์ดเหรอ
ยังแค่น็อก
มันดาวเฉยตัวเนี้ย โอ้ยเหี้ยมีแต่ลูกเขียวกูละเศร้า
วายอัก อุ้ย
ลอง
หลังนี้ที่มาร์กเลย อ๋อเจอแล้ว กระสุนเขียวหมด
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มีอยู่
เล่นลูกแหละเหลืองเหรอ
ลูกเขียว
เอาแล้วพอวะน่ะ
พอ
แบ่งมาละมาเนี่ย
มีเลยผม red dot เหมือนกัน
เอาคูณ2วะล่ะ
โอ้โห
พร้อม
พร้อมดูเสียงพร้อมที่สิ
เกาะสามมาโผล่อะไรตรงนี้วะ
ไปไหนกันหมด
แก้หมวกบ้างปะ
ไม่เห็นว่าหมวก
นะฮะ
ไอ้ตี้นี้มันมาจากไหนตี้เมื่อกี้เรือเหรอ
เรือพี่
ในเมืองนี้มี
Go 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 เดินในเมืองปะ ฟาร์มไปแล้วนะในเมืองระวังด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
นั่นนะข้างหน้าเรา ชายหาดอะพี่
เฮ้ย เฮ้ยฝั่งนี้มีตัว เดินอยู่ล่างเดินอยู่ล่างเดินอยู่ล่าง อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน เอ้า
มีสแกนนะเสียงเดินมี
สแกนหน่อยดิ หรือไม่เดี๋ยวสแกนเองยังไง ติดผีด้วยชื่อติดผี
โอ้ยเหี้ย พุ่งเลย
น็อก ห่วยเอ้ยเฮีย
โย่ชุดกูพังอีกแล้ว
อยู่ที่มาร์กเลยใต้หิน
แกนไม่ถึง
พักใหม่นนท์
อ๋อมันมี airdrop อยู่
ใต้หินนะใต้หินนะใต้หินนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวสแกนให้ น่าจะชุบเพื่อนวะ
เปิดผมนะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
โดนระเบิดโดนระเบิดระเบิด
เรือน็อกเรือน็อก ดูตรงนี้ผมหน่อยล็อกตรงนี้ผมหน่อย
น็อกน็อก
รอดรอดรอด
ร่อนร่อนร่อน
บินบิน มินตันลิมินตันใครยิง
โอ้จบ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 
บนเขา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 
โดนไปหนึ่งนัด
มีรถมา
เฮ้ยพี่มีคูณ8 2 อันจอไหนรถอะ
ผมเก็บคูณ8ไปให้พี่
เก็บไปเลยอยู่นี่อันนึง
บนเขานะ
คูณ8ผมหยิบมาแล้ว
เจ้าใช่ไหมพี่เบิร์ตเจ้าใช่ไหมเออเก็บไว้ให้เก็บไว้ให้
น็อก
ไม่ทัน
ตัวนี้น็อก
หลังเนินหลังเนิน
กลับไปที่เดิม
อยู่ใน smoke เหรออยู่ใน smoke เหรออ้อม
ใน smoke ใน
กำลัง
อ้อม
smoke
หินตัวนี้ตัวหนึ่ง จีกซ้ายให้อยู่
เหี้ยเอ้ยไม่มีสแกน
สแกนพี่เหลืออีก10%
เดินลงใต้หิน
ตายตาย
แหมให้กูยิงก็จบไปแล้วหลบให้คนอื่นยิงทำตัว
<laughs>
ไอ้เหี้ยโผล่มาแค่หัวยิงไม่ถนัด
กระสุนเขียวอยู่นี่ เทียบ
สีเหี่ยว
กระสุนเขียวอ่ะ มีปากปืนบ้างไหมอะ แป๊บ
เอา วงข้ามน้ำเอาไงพี่จอดไหน
เอาไปขึ้นโอเชียนปาร์คตรงนู้นดีกว่าไหมใกล้กว่าเข้าวงอ่ะ
กลัววงจบกลางอะดิ
Airdrop
เจอข้างบนเลยดิ อ่ะล็อกได้ไหม
เดี๋ยวพี่ชิดสแกนให้ก่อน
อยู่
อ่า
โล่ง
ลงขึ้นไปพัวอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
โบบะโบบะโบบะเลย
ก็ถือว่าซวยไป
airdrop
เช็คแค่บ้านคนรวยไม่ได้เช็คท้ายเกาะนะพี่
เฮ้ย
ไม่เช็คบ้านคนรวย
เสียงปืน
ชุดเกาะอยู่
ไอ้เหี้ย
ยา 12อันใครไม่มียามากับผมอ่ะ
นี่แล้ว
ผมเข้าไปตั้งเยอะแต่ทำไมได้คิวเดียวเองวะ
ยานะพี่ เอามา
นี่ยางบนอีกอันนะ
โอเคเดี๋ยวขึ้นไป จริงนะพี่
ยิงกันอยู่ในน้ำว่ะ
ขับเรือ ไปอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จุดกูพัง พังหมดพังทุกอย่างแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย
เออ ไม่ ห่วยเพิ่ง
ซ่อมเรือว่ะ
หงายตัวนอน
มีวินมานะพี่
อะไรก็พัดลมพัดลมทีตัวเองจ่อพัดลมใส่เราไม่เห็นจะบ่นสักที
ใต้น้ำตัวหนึ่ง มีจะขึ้นฝั่งตัว
ร่อน
หนึ่ง ขึ้นไปร่อนนี่หว่า
โดนไปนัดหนึ่ง
ไอตัวร่อนน็อกตัวร่อนน็อก
โอเคโอเค
พี่นัทกลับพี่นัทกลับพี่นัทกลับ
ครับพี่ เดี๋ยวผมเก็บลูกปืนก่อน ตรงไหนพี่ขอ mark
ชั้นอะไรชั้นอะไร อ๋ออยู่ข้างนอกโอเคโอเค ติดบ้านแล้วอยู่ข้างบ้านฝั่งนู้น
โอเคโอเคไม่
เหลือริมชายหาดริมชายหาด
เมสุดท้ายแล้วกู
เหลือตัวไกล
ผม mark พี่
ขอเก็บลูกปืนก่อน
มีชุดไม่แตกก็หนึ่ง
ข้อสอง
เรือ มันเอาไปแล้วอะพี่เรือนั่นอะ
เอาดิเอาดิ ให้อันนำไปก่อนก็ได้อันมีเครื่องนี่
ใช่ผมมีเครื่องอยู่กระตุกแป๊บนึง
ไปค้ำแถวนี้ก็ได้
ตรงไหนนนท์มาร์กหน่อย
น็อกน็อกอันน็อก ไปไปข้าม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 
ตายตายตาย
แค่ล้มนะระวัง
อันยิงตายแล้ว มาพี่
เฮ้ยรอรับในน้ำก่อนอย่าเพิ่งไป
ส่องอยู่พี่เห็นพี่เบิร์ด เจอละ ปั๊ม ไม่เห็นอะ ไม่ได้ไปเช็ค ใช่ใช่พี่เห็นอยู่
ออกมาขวาเลยเบิร์ตตามมาออกมาทางนี้
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว บ้านเหลืองปะ
โอเชียนมีนะ เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
เช็คปั๊มให้ เข้าบ้าน
อันไป เอาแนวโอเชียนดีกว่าเฮ้ยพี่ปีกสองตัว
แป๊บนึง แป๊บนึงพี่ ขอหัวใครอะ ฝั่งไหนนนท์ ผมไม่เห็นวะ ไอ้เหี้ยนอนทำสปีดเลยเดียวโอ้โห เนี่ยหัวเนี่ย ก็บานแยกอะ
ล่อนเอ้ยล่อนล่อน
ลั่นทั้งหลัง
ล่อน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 
ลั่น ลั่นลั่นมาแล้ว
เล่นในวงก็ได้เล่นในวงก็ได้ไป
หินติดหิน ในวงก็ได้
โอ้ยเฮีย เอาดิสไน น็อก
ล่อนล่อน หลังประวาน อ้าว พอนะ โอเคพี่
คุ้มให้หน่อยเดี๋ย
ไม่คนมัน
อยากไปหินนะ เพิ่มมีตัวเพิ่มมีตัว สแกนหน้าไม่เจอ
พี่เล่นหินนะ
โอ้ยลูกย้อยอีก ประวานเนี่ยพี่ โดนตัวอีกแล้ว ตัวเก่ง งูแม่งอะ
ได้
ดูซ้ายให้อยู่นะ
เอ้ย รอกูนานแล้วดิเนี่ยไอสัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่นี่
โอ้โห
ไหวไหวปะไหวปะ
โอ้ยอันโทษทีหวายเจอต้นไม้บังพอดีเลย
<laughs> ผมก็ไม่เห็นนะโอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่ง
คือแม่งรอเล็งรอนานมากเหรอหัว งูเลยกูไอสัตว์เอ้ย
เนี่ยเอาผมอยู่เนี่ยผมไม่เห็นนะเว้ย
มันต้นไม้ข้างหน้ามันบังไง
เออเนี่ยต้นไม้ต้นเนี้ยบังเนี่ย เนี่ยต้นเนี้ย
เฮ้ย ตาผมมีอยู่10 กว่าอันนะพี่
แม่ ไอชีมีเสื้อเหลืองปะ โฮชิมีเสื้อเหลืองไหม
ตรงพี่ต้นไม้บังนะมองไม่เห็นเลย มองได้แต่ข้างล่าง
ถ้าฝั่งนี้ไม่มีอยากไม่ติดนะเอ้า
เฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยต้นไม้บังมองไม่เห็นว่าใครขึ้นฮอย มาแล้วอีกตัว
ตัวหนึ่ง เฮ้ยมีว่ะ เพียบ
อยู่ขวาไกลมีนะ
ขยับไม่ได้วะ ขยับไม่ได้วะ โอ้ยเหี้ยโล่ง
หลังต้นไม้นี่
ต้นบอกทำไมกูต้องมาอ้อมมาไกลอะไรขนาดนี้
เบิร์ดซ้ายชิดเอ้ยขวาชิดขวาชิด
ไม่จะอ้อมไหนเลย น็อก สัตว์เอ้ยแม่งรวมกลุ่มกันไอ้เหี้ย
ขวาพี่สองตัวนะ
หน้าผมสี่อ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งรวมกันละ เว้ย
หน้าพี่ตัวหนึ่ง
แป๊บนึงพันยาอยู่กำลังไป หน้าพี่ตรงไหน mark โอเค
นั่นนี่
บินแล้วพี่ บินบินบิน เห็น
เหี้ยเอ้ยพันยาพี่
โอ้ยเหี้ยเข้าหัว เอ้ย
We can't wait any longer. All personnel on board, prepare for takeoff.
เหี้ยมุมต้นไม้ต้นเล็กๆก็ปิดอ่ะ
9พี่
เหี้ยใครจะคิด ถึงเหรอไม่รู้ไม่ได้ดู
นนท์ฆ่าไป8มั้งเห็นอยู่ คือ
ก็ออกจากวงแดงได้แค่ตัวเดียวอ่ะ
6 6 6 6 6